สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับและรักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับผมวันนี้ผม ข้ามนะครับมาจังหวัดนะครับกาฬสินธุ์อีกเหมือนเดิมครับผม มาหาทีมงาน นะครับผมตอนนี้ก็ มาถึงป่าเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็นำทีมโดยอาจารย์สุจินต์เหมือนเดิมแหละครับพี่น้องครับเพราะว่ามากาฬสินธุ์นี่ต้องนึกถึงอาจารย์สุจินต์เท่านั้นนะครับ กำลังจะหาข้าวกันนะครับผม ก็คนบ้างคนไม่บ้างก็เป็นธรรมดาครับพี่น้องครับอาจจะ มาไม่ตรงกันบ้างสลับกันไปมาบ้างครับพี่น้องครับเป็นธรรมดาเนาะ ตอนนี้ก็ มาด้วยกันนะจาก ขอนแก่นนะครับก็มาด้วยกัน 4-5 คนนะครับแล้วก็ทางกาฬสินธุ์อีก2นะครับวันนี้ว่างกันประมาณนี้ นะครับนี่ก็ไม่เห็นกันนานแล้วนะครับ เดี๋ยวไปทักทายนะครับเจ้าภาพร่วมนะครับ พ่อเหนือสวัสดีครับพ่อโอ้โหไม่เห็นกันนานเลย
สวัสดีครับ
พลาดตั้งกี่รอบนี่ 2-3 รอบเลย
2-3 รอบครับ
วันนี้ว่างแล้ววันนี้
วันนี้ว่างแล้ว
ครับ แถมลืมเศร้าอีกต่างหาก
ผูกมัดเลยมือมาแบบผูกมัด
<laughs> ครับผมก็ ไม่ได้ต่อกันนานแล้วเนาะเราเจอกันโอ้เนาะพ่อเหนือเนาะที่เราออกทริปกันตั้งแต่ ช่วงก่อนที่จะ เกี่ยวข้าวเสร็จใหม่ๆเนาะพ่อเหนือตอนนั้นเนาะที่เราไปกัน
ครับ ออก บ่เป็น2-3 เที่ยวเลยผมไม่ได้มา
ครับถ้ามาแบบนี้ประมาณ2 รอบนะ 2 รอบที่ไม่ได้
ครับ 2 รอบ
วันนี้เป็นรอบที่3ก็ไม่พลาดนะครับเนาะ ก็ เอามาตัวเดียวใช่ไหมพ่อเหนือ
ครับมาตัวเดียว
ครับตัวเดียวคอนบนนะครับพะเนียดของ
ตั้งต่อย
ครับผมของช่างต่อยมาดังอยู่กาฬสินธุ์ครับพะเนียดช่างต่อยนะ
เมื่อวานก็จัดตัวหนึ่งเมื่อวานนี่
ครับ นะครับมาดังอยู่กาฬสินธุ์เนี่ยของพ่อเหนือนี่มีแต่ของช่างต่อย
ครับ
<laughs> ครับผมเอาเดี๋ยวไปทักทาย เจ้าภาพอีกหนึ่งคนนะครับที่เป็นตัวตั้งตัวตีนำทีมเรามาวันนี้เนาะพ่อเหนือเนาะ
ครับ
เอามันมาเนาะพ่อเหนือนะวันนี้เนาะ
ครับมันหมานครับมื้อนี้
ครับผม ครับนี่แหละครับเป็นหนึ่งท่านอาจารย์สุจินต์สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โห
ครับสวัสดีครับ สวัสดีอีกรอบครับ
มาอีกรอบแล้วครับผมบอกแล้วว่าปีนี้นี่ไม่ต่ำกว่า7 ครั้งนะครับปีนี้
โอ้ยผมมาให้มาตลอดแห่งดีครับ
<laughs> ครับ ก็ แถวเดิมแหละพี่น้องครับ
มา เดือนละเทื่อยังดีครับพอได้มีโมมา ผ่อนคลาย
แถว ภูสิงห์
ครับ
นะครับเหมือนเดิมแหละพี่น้องครับวันนี้
อีกจุดหนึ่ง
เป็นอีกจุดหนึ่ง
ครับจุดใหม่มองนี้บ่รู้ว่าสิเป็นยังไงครับ
นะครับ ครับ
แต่ก็มีนกขันหลายอยู่
พอมีอยู่แต่ว่าวันนี้อากาศก็ครึมๆนิดนึงครับพี่น้องครับ
ครับ
ก็เหมือนครั้งที่แล้วแหละครึมๆเหมือนกันแหละวันนั้นยิ่งหนาวเนาะอาจารย์สุจินต์เนาะ
ครับ เอาที่แล้วครับ แม่นครับลมแรง
วันนั้นลมหนาวแต่ว่าวันนี้ไม่มีลม
ครับ
แต่ว่าครึมก็ไม่เป็นไรครับดีแหละไม่มันจะไม่ร้อนนะครับ นะเอายังไงก็
เอา
รับทานอาหารก่อนแล้วกัน
ครับ
นะครับเนาะ
ทีมเข่าก่อน
ครับผม
ทีมงาน
ให้พ่อควรเป็นพระหูสูตรนะครับให้วันนี้นะครับผมเนาะเอ้า มองมายังไงนี่มองนี่ฮะกลับมาเล่นนกแล้วตอนนี้
ตอนนี้มาทีมงานมาพบปะทีมงานแล้วครับมากินข้าวป่าครับ
ครับผมครับผม วันนี้ใครจะเป็นใครนะครับ ก็ ตอนนั่นแหละตอนเย็นนั่นแหละเนี่ยมีการนั่นแล้วเลยนี่บนบานศาลกล่าวเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
บนบานศาลกล่าวแล้วนี่พ่อหมอสูตรกำลังบนบานศาลกล่าวครับ
<laughs> โอ้ครับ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 เอาเดี๋ยวไปทักทายนะครับทีมงานนะครับเดี๋ยวมันจะสาย
โอเคครับ
กลับไปกินข้าวต่ออีกครับเอามาอีกหนึ่งคนนะครับ หุ่นเล็กๆร่างเล็กผอมเพรียวแบบนี้ไม่มี เป็นใครไปไม่ได้ครับนี่สิครับผมสวัสดีครับนี่เขาพลาดตลอดนะยิ่งกว่าพ่อเหนืออีกนะครับนี่พลาดกี่ครั้งเลยนี่
เกียบพลาดดีครับ
<laughs> วันนี้ก็เกือบพลาดอีก
แม่นครับ
ครับเอาไม่เป็นไรวันนี้ได้มาแล้ว <laughs> รูปปากเลย <laughs> เกือบแล้วนะครับผม
เกือบพลาดแล้ว
เกือบได้พอดีอะไรนะ นี่สิเอาลำมันไปซ่อนไว้นะครับผมตอนนี้ลำมันหาไม่เจอก็เลยไม่ได้ปลูกมันนะครับ
ครับ วันนี้เฮ็ดเวียกครับ
ขับรถไปซ่อนไว้แล้วเรียบร้อย
ครับผม
<laughs> ไม่งั้นเรียบร้อยไม่ได้มากับเพื่อน
เรียบร้อยครับ แม่นครับเดี๋ยวนี้
ครับผม
กระทุเมียก็ทักมาถามอยู่ว่าบ่ไปเฮ็ดเวียกบ่
<laughs> เกือบแล้วนะครับ
เวียกเอาไว้ก่อนครับ
เอาไว้ก่อนเนาะเพราะว่าหาลำมันไม่เจอนะครับผมเอา
แม่นครับ
เดี๋ยวอีกหนึ่งท่าน เอาทีนี้พวกควรก็เมามาตั้งแต่ ขึ้นรถมาแล้วนะครับผมเดี๋ยวคนเมานี่สัมภาษณ์ทีหลังแล้วกัน เดี๋ยวอาจารย์แหลมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เป็นไงวันนี้ตัวไหนมานี่
เสียงเล็กครับ
เสียงเล็กเนาะ
เห็นไหม
อีกตัวหนึ่งไปไหนนี่
ตัวหนึ่งหาย
หายแล้ว
จากเรานิรันดร์การแล้ว
ครับโอ้ โอ้โอ้มันก็คูแบบนี้แหละวันนั้นน่ะ เนาะ
<laughs> ครับครับ
ครับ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 เอาโอเควันนี้ตัวไหนก็เหมือนเดิมนะครับผม
ครับ
ถ้ามันจะหมานเนาะ
แม่นอยู่กับดวงเก่าแหละ
ครับครับครับ เอาโอเคครับพี่น้องครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวขออนุญาต ทานข้าวก่อนแล้วกันนะครับมันจะสายนะครับพ่อเหนือจะไม่ทันการต่อนกก่อนนะครับมันจะหายก่อนนะพ่อเหนือจะหายก่อนไม่กินข้าวกินน้ำนะครับถ้าไปแล้วไปเลยนี่ นะครับผมเอาโอเคครับขออนุญาตทานข้าวก่อนครับ ครับก็ กับข้าวก็ง่ายๆครับช่วงเช้า นะครับช่วงเที่ยงก็ค่อยว่ากันใหม่เพราะว่าเอาแมงกะไซของอาจารย์สุกินมาอยู่ครับวันนี้นะครับเดี๋ยวค่อยไปซื้อ อะไรกันกินตอนเที่ยงนะครับนะอะไรอีกมองนี่เป็นไงมองรีบนะครับผม
มองรีบมองรีบ
ตอนนี้ผูกกระดิ่งไว้ที่เอวนะครับลุกไม่ได้นะครับถ้าลุกคือได้ยินเสียงนะครับ <laughs> เอามาพ่อเหนือ กินข้าวก่อนกินข้าวก่อนมาพ่อ ฮะ อย่าเพิ่งรีบสิ
ยังมีกำลัง
กินจะมีกำลังอย่า ให้ได้ไปตามกันนะว่าไม่มีแรงนะขาไม่มีแรงนะ เอาโอเคครับพี่น้องครับมาทานข้าวครับเป็นอ่อมเนื้อ อภินันทนาการจากอาจารย์สุจินต์นะครับวันนี้ทำกับข้าวอ่อมเนื้อไว้ให้นะครับ โอเคนะครับขออนุญาต
แอบแล้วไม่กินเขาแล้ววัน
รับประทานอาหารนะครับกันก่อนแล้วกันครับพี่น้องครับครับก็โอ้ครับใบไม้พลางนะครับหายากมากๆครับพี่น้องครับ <laughs> มันเป็นโคกนะครับกว่าจะ เจอครับผมเดินมาตั้งไกลนะครับ นี่นกสามกุกของ ช่างตู่วันนี้เอาเจ้าสามมานะครับได้ยินเสียงขันอยู่นี่ครับผม นี่ครับต้นมะขามช่วยชีวิตครับพี่น้องครับ นี่แหละนะครับได้พลางพอดีผมยังไม่ขึ้นนกนะครับตอนนี้ทีมงานน่าจะขึ้นกันหมดแล้ว นะครับ ส่วนผมก็ ถือโอกาสฟังนกไปด้วยครับเพราะว่าเราไม่รู้จักครับว่านกมันอยู่จุดไหน นะครับอยู่ในดอนนี้นก สองดอนนี้เลยครับนี่ ดอนนี้นะครับกับดอนนี้นะครับนก นี่ เอาโอเคครับช่างตู่ใส่แล้วตรงนี้นะครับวางพะเนียดเรียบร้อยแล้วได้ยินเสียงแล้ว นะครับผมก็คงจะ อาจจะไปในดอนนู้นก็ได้ครับนู้นนะครับ ดอนนู้นแหละนะ เพราะว่าต้องช่วงร้อนๆอย่างเงี้ยต้อง ใส่แบบนี้ครับใส่ตามดอนตามอะไรอย่างเงี้ยนะครับข้างใน นะครับมันจะเป็นพุ่มหนาๆนะครับเนาะเอาโอเคครับยังไงเดี๋ยวขออนุญาตฟังอีกสักนิดนึงก่อนนะครับเพื่อความชัวร์นะครับเพราะว่านกมันลงหากินอยู่สักหน่อยครับครับตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่าย 2 โมงครับพี่น้องครับโอ้โหแดดสุดๆเลย นะครับ <laughs> พูดไม่ออกเลยครับแดดวันนี้ นะครับก็ทีมงานก็หมานกัน เกือบจะทุกคนแล้วครับพี่น้องครับนะ ช่างตูก็หมาน1แต้มนะครับ อาจารย์สุจิน1แต้ม อาจารย์แหลม1แต้มนะครับแล้วก็เซียนนิสิตอีก1แต้มนะครับตอนนี้ นะครับณตอนนี้นะครับที่รู้เดี๋ยวยังไม่ได้โทรอีกนะครับเดี๋ยวสักหน่อยสัก บ่าย 3นะครับก็จะโทรอีกรอบหนึ่งนะครับตอนนี้ก็ผมก็เอานกลงมาพักครับพี่น้องครับไม่ไหวจริงๆนะครับดูครับ นกมันร้อนครับพี่น้องครับนะผมก็เจ้าสองลงมาพักแล้วครับ สักหน่อยสัก 2 ครึ่งนะครับสัก 2 ครึ่งก็คงจะเอา ขึ้นนะครับขึ้นใหม่นะครับตอนนี้ไม่ไหวจริงๆนะครับ ร่มนี่ไม่มีเลยนะครับอาศัยร่มของกิ่งไม้ครับพี่น้องครับ <laughs> อ๋อ เอาโอเคครับพี่น้องครับยังไงก็เดี๋ยวรอลุ้นอีกนะครับยังได้อีกนะครับหนึ่ง ไม้อยู่นะครับผมความเย็นนะครับ ครับตอนนี้ก็เวลา อ่านบ่าย 2:30นะครับผม อาจารย์อรุณพึ่งมาครับพี่น้องครับใจรักจริงๆนะครับผม เท่าไหร่แล้วอาจารย์
บ่าย 3:20
บ่าย 3:20นะครับนี่อาจารย์สุจินก็วันนี้ก็ถือว่า หมานนะครับผมแต้มหนึ่ง
บ่ายสามบ่ายสาม
นะครับผม
บ่ายสาม
นี่นะโอ้พึ่งมานะครับนี่อาจารย์อรุณสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
พึ่งมา
ครับผม
โอ้โห ทั้งอดินทั้งพะเนียดใช่ไหมนี่
ไอ้นี่กระโจมครับอาจารย์
ออกกระโจม
ครับ
เอาแล้วพะเนียดจะขึ้นไหมนี่อาจารย์
พันเนี่ยจะขึ้นครับจะเอาไปด้วย
โหจะเอาไปด้วยทั้งสองเลยนะครับผมเอาไม่กวนเวลาแล้วครับผมเพราะว่าแกเพิ่งมาแล้วรีบนะครับผม
ครับผมครับ ครับครับ
เนาะ เอาเดี๋ยวมาดูนกอาจารย์สุจิน
เบิ่ง
นะครับ
อาจารย์ไปปลาอยู่ค่าเด้อ
เมื่อเช้าเนี่ยผมได้ยินนะครับผมเห็นแหละผมนึกว่านกป่าพอไปดูใกล้ๆแล้วนกเห็นแต่ไม้เศร้านี่แหละครับไอ้เขียวๆนี่แหละเมื่อเช้านี่นะครับผมเจอเลยนกกำลังเข้ากันนะครับ
โอ้นั่นล่ะดุเหลือเกิน
อาจารย์สุจินว่าดุเหลือเกิน เป็นนกเสียงเล็กนะครับนกตัวนี้ผมได้ยินอยู่เมื่อเช้านี่นะครับ เสียงเล็กของหองนะครับ อ๋อ ถือว่าสุดยอดครับสุดยอด วันนี้ ผมก็หายใจไม่ นั่นแล้วครับตอนนี้ พ่อเหนือก็
ปลาอยู่ข้าง
ทิ้งน้ำไม่ได้ครับตอนนี้ดูครับดูกินแต่น้ำอย่างเดียวมันร้อนเหลือเกิน นะครับผม อาจารย์อรุณเพิ่งมาก็ หมานๆครับอาจารย์
นั่นครับผม
ครับควันเย็นควันเย็น
ควันเย็นครับควันเย็น
ครับครับครับ
จ้อย
โอ้โห พ่อเหนือก็
มันทุกน้ำเลยอาจารย์
ครับผมดูครับห่างกระติกน้ำไม่ได้เลยครับพี่น้องครับ
ทุกน้ำไหลมื้อนี้หนักน้ำเมียน้ำ
สุดๆครับสุดๆน้ำหมดนะ ต้องได้ไปหาน้ำมาใหม่แล้วทีนี้อาจารย์สุจินต์เนาะต้องได้ไปหา
น้ำ
น้ำแข็งนะครับมาเพิ่มอีก
ครับร่างขาย
ครับผมครับผมโอ้โหแบบมีร่มเดียวเลยนะพี่น้อง
ใส่นกไว้ผมเป็นแข็ง
อ่ะโอเคครับยังไงเดี๋ยวรอลุ้นต่ออีกคอนเย็นนะครับอีกหนึ่งไม้นะครับผมก็จะไปดูนกแล้วครับผมตอนนี้นะครับเดี๋ยวทิ้งไว้นานไม่ได้นะครับครับผมก็สรุปคลิปนะครับผมทางขอนแก่นส่งข่าวว่าฝนตกแล้วครับพี่น้องครับฝั่งนู้นนะครับบ้าน เขาสวนกวางฝนตกเรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้ สรุปแต้มนะครับผม ก็ ช่างตูนะครับ มาตัวแรกเลยช่างตูแล้วก็ อาจารย์สุจินนะครับระหว่างอาจารย์สุจินเซียนนิสิตแล้วก็อาจารย์แหลมนี่ไม่รู้ว่าใครก่อนกัน
นกเขาตู้เนาะ
อาจารย์แหลมกับนิสิตใครก่อนกันนะ
แม่นบ่พ่อ
โอ้อาจารย์แหลมก่อนนะครับ น่าจะไล่ๆกันกับอาจารย์สุจินนะครับผม
นกเขาตู้มันไงปู
แล้วพ่อเหนือนะครับมาตีไข่แตกเมื่อกี้ดิครับพี่น้องครับ ขี่มอเตอร์ไซค์ได้เปรียบนะ เต็มที่เลยได้เจอนกตีบนไหมพ่อเมื่อกี้นี่ คึกไหม
หวงนกหวง
โอ้นกหวงใช่ไหมครับโอ้โห
หวงกินมัน
ครับครับครับ
ตีตะมูไหม
โอ้โห ทีเด็ดของใครวันนี้พ่อเหนือยกให้ใครวันนี้ทีเด็ดอ่ะ ตัวทีเด็ดเลย
เอ้ยจานแหลมตัวมันเนี่ย
นั่นแหละอาจารย์แหลมของอาจารย์แหลมสวยสุดใช่ไหม
สวยสุดก็มูตัวนี้ไหมจานแหลม
ฮะว่าไงนะอาจารย์
สวยสุดครับตัวใหญ่ครับ
สวยสุดตัวใหญ่
ตัวใหญ่กว่าคนอื่นครับ
ครับผมเอาไปดูของอาจารย์แหลมก่อนโอ้วันนี้
เหนียว
ขึ้นพะเนียดอยู่เนาะวันนี้เนาะ <laughs> นึกว่าลืมขึ้นพะเนียดอีกเหมือนวันนั้น <laughs> ได้ละ โอ้
ขนหัวลงหน่อย
ครับสุดๆครับสุดๆสวยๆครับ
ใจ
โอ้โหแต่ว่านกโซนเนี้ย
เข้าเดียว
มีแต่ตัวใหญ่ๆเนาะพ่อเหนือเนาะ
อัน
มีแต่ตัวใหญ่ๆนะครับนก
ตัวใหญ่
อันของพ่อเนี่ยเขาเร็วยุ่นบ่
นี่ของพ่อเหนือนี่แต้มสุดท้าย
10 นาทีไหม
10 นาทีเห็นบ่
ใช่ลูกผมเหี่ยขึ้นมันไม่เหี่ย
10 นาที
เหี่ยเข้าไป
ครับ
10 นาทีย่ำแรงตี
วังนี่ไหนนั่นดิ
เอาไหนนี่เอามา
สุดๆเลยนะครับแป๊บเดียวนะครับ
ผมขี่รถผมจะ
ไปกับ
มันลงไปไหลตีมูไหม
ไปกับอาจารย์สุจินต์
ครับ
ครับนั่งมอไซค์ไป
เบิ้งลูก
นะครับไหนล่ะของช่างตู
ขี้เหร่ครับ
ฮะ
ขี้เหร่ครับไม่ได้ดูหรอกครับ
เหรอ
ตัวเล็กเล็กขี้เหร่
ขนทำไมเยอะหลุดเยอะจังเลย
ขนหาเทียเลยไหมหาโตเลยไหมว่าออกไหม
ครับ
เดี๋ยวไม่เอาออกใช่ไหม
ไม่เอาออกครับผมบอกว่าต่อตัวอื่นเข้ามาใส่เตรียมถุงเลยครับ
ครับผม เอา
ใครตีมันนี่คนหลายแท้
ครับผมครับผมโอ้ยกให้นกอาจารย์แหลมนะครับ
จานแหลม
สวย
จานแหลม
ครับสวยครับเอาไปเลยครับ
สวยจริงๆ แต่ว่าเป็นลายใหญ่นะครับนกลายใหญ่นะครับ ลายใหญ่เอาลองดูเนาะอาจารย์แหลมนะไม่ดิ้นหรอกนกลายใหญ่นี่นะครับ ของพ่อเหนือนี่ล่าสุดเลยเนี่ยล่ะชัดๆหน่อยโอ้ขนร่วงเยอะ
กุกเดียว
หนึ่งกุกใช่ไหมพ่อ
กุกเดียวกลางไปหา
สวยสวยสวย
หัวขอดีว่ะ
เดี๋ยวดูชัดๆหน่อยนะครับของช่าง
เป็นคู่
เป็นลายเม็ดเล็ก
คู่ธรรมดาคำหนึ่งมันบ่หรอมาทางคำหนึ่งหรอคู่ยาวเลย
ครับเอาไหนล่ะนิสิตของนิสิตอีกหนึ่งแต้ม
ตัวไหนพี่
นะครับ
ตัว ของเจ้าบ่
ของนิสิตนะครับอีกหนึ่งแต้มนะครับพี่น้องครับ เห็นว่าตาแฉะใช่ไหมเซียน
ตาเปียก
ตาเปียกนะพี่น้อง
มันคู่พันออกมันคู่พันออกสิ
แม่ถ้าคู่ท่านออกมันเหยียบก่อนนะ
เอาเหยียบพันออกไป
เนี่ยที่มีหลายตัวแท้ซุ่ม
เอาละพี่น้องครับ
นี่แหละว่านกไม่
ไหนล่ะของอาจารย์สุจินอยู่ไหนเนาะ ของอาจารย์สุจินโอ้นี่นี่นี่นะครับอาจารย์สุจินก็ได้นะครับ นี่โอ้โหเอ้า
สวยด้วยเก่งด้วย
เอ้าทำไมตาเป็นแบบนี้
ตาเปียกข้างนึงตาเปียกคือนิสิต
ตาเปียกคือกัน
เอ้าตาเปียกเหรอ
มดแดงมดแดงน้ำถึงมดแดงเหี่ยวไส้เลย
เฮ้ย
เพิ่นก็ว่าตาเปียก
นั่นแหละมันยังสู่ทน
เฮ้ยโมเมนตาเปียกดอกกัน
มดกัด
ตา
มดกัดคือนะมดแดงเหี่ยวไส้บ่
พี่มดแดงไม่ได้ไม่อยากที่เข้าไป
ครับครับครับอ้าวโอเคครับ เดี๋ยวรอพ่อควรครับอาจารย์สุจินเอาแมงกะไซไปรับอยู่นะครับเดี๋ยวก็คงจะมาโอ้จะรอดไหมล่ะเราทีนี้
วันที่จอด
จะรอดไหมล่ะเรา ครับผมก็มากันเรียบร้อยแล้วครับกับบรรยากาศที่ไม่น่าจะรอดแล้วครับวันนี้ฝน นะครับมาแน่นอนนะครับ ทีมงานก็
เอาพะเนียดติดพกไว้ให้ดีครับแม่นครับ
ไล่ๆกันแล้วครับทีนี้จัดแจง นกแล้วนะครับวันนี้โอ้วันนี้มีพาดสองนะครับวันนี้ผมกับพวกควร
ก็อยู่ที่ครูสิ
มีคู่อยู่ นะครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับโอกาสหน้าก็ว่ากันใหม่นะครับเป็นธรรมดา นะครับการต่อนกมันมีพลาดมีอะไรอาจารย์อารุณเป็นยังไงบ้างมันเข้าไหมหรือเปล่าไม่แน่ใจ
ไม่เข้าครับอาจารย์
ไม่เข้าเลยอาจารย์
ครับครับ
มาค่ำเกินนะครับ
มาค่ำครับ
บ่ายสองแล้วค่ำแล้ว นะครับ
ไม่
เกิดร่มเนาะ
ครับ โอ้
พายุ
มาเข้าเดี๋ยวเกิดล่มมาดีไหม
ครับครับครับ เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ผมไม่เป็นไร
โอกาสหน้าเนาะอาจารย์เนาะ
ผมครับ
ค่อยลุยกันใหม่
ครับ
ครับ เอาละทีนี้ก็คงจะเอาไว้ประมาณนี้แล้วกันพี่น้องครับวันนี้กี่แต้มนะอาจารย์สุจิน โดยรวม
5 แต้มครับ
5 แต้มนะครับคนทั้งหมดเท่าไหร่นะนี่7 7 8นะครับ8กับพ่อเหนือนะครับพ่อเหนือไปอะไรนะไปเอา คอนไปทำกรงอยู่นะครับผม นะ8วันนี้5 แต้มนะครับผมอ้าวโอเคนะครับก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับพวกเราก็จะเดินทางกลับก่อนเนาะค่อยว่ากันใหม่นะครับผมเอาละครับพี่น้องก็ฝาก กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นใจนำให้ผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีที่มีสาระมาฝากพี่น้องสำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งทราบข้อมูลก่อนใครนะครับสำหรับผมกับทีมงานนิสิตครับผมสวัสดีครับอาจารย์สุจินต์นะครับเจ้าภาพช่างตู่ครับไหนท่าไหนนะลืมหรือยังโอ้ยไม่น่าถามแล้วครับนี่มาท่าหมานนะครับอาจารย์อรุณครับผม
สวัสดีครับ
ครับผมอาจารย์โอ้วันนี้เขาเป็นพระเอกนะครับวันนี้พระเอกนะไหมไทยหรือเปล่า ผู้กวนสวัสดีครับพ่อ ครับ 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 โอ้